Thank you ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะและที่นี่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะที่มีการรวบรวมพันธุ์กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ไว้ที่นี่นะคะนอกจากนี้ที่นี่เขายังมีกิจกรรมด้วยซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในค่ะ กล้วยคือผลไม้พื้นบ้านที่หลายๆบ้านมีไว้บริโภคค่ะเป็นไม้ล้มลุกขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นตั้งแต่ผลลำต้นใบมีสรรพคุณทางยาสามารถทานได้ทั้งดิบและสุกค่ะที่สำคัญนะคะกล้วยของบ้านเรามีหลากหลายสายพันธุ์มีทั้งประโยชน์และรสชาติที่แตกต่างกันและนอกจากจะมีไว้รับประทานแล้วนะคะกล้วยยังสร้างรายได้มาหาศาลอีกด้วย กล้วยสายพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดสายพันธุ์ที่หายากหน้าตาจะเป็นแบบไหนที่ที่เรามาอยู่ในตอนนี้รวบรวมไว้ให้ได้ชมค่ะมาจากที่ไหนบ้างไกลขนาดไหนต้องไปดูกันแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนที่จะไปชมสวนกล้วยนะคะเราไปติดตามที่มาของสถานที่แห่งนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ศูนย์อนุรักษ์พันก้วยสุภันบุรีเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นเมื่อปี2562นะครับแล้วก็เนื่องจาก,กประเด็จพระคุณพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าวาดวัดป่าเรไร,ไรวรวิหารท่านได้ดำริว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทิ้งขยะของชุมชนของหมู่บ้าน แล้วก็เป็นที่รกร้างไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้แล้วก็ที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีต้นทูบนะครับมีต้นทูบถึงฤด,ดูการต้นทูบออกดอกนะครับดอกทูบเนี่ยจะปลิวในบริเวณชุมชนโดยเฉพาะโรงเรียนการศึกษาตรักาเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเด็กเป็นพันคน ดอกทูบเนี่ยเข้าไปโดยผลกระทบต่อเด็กนักเรียนเลยประเด็จพระคุณหลวงพ่อพระธรรมพุทธีมงคลก็มอบให้ผมในฐานะเป็นวัยยาวัจกรนะครับให้ประสานกับรถไฟหรือการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อขอเช่าพื้นที่ดังกล่าวเพื่อจะพัฒนาจากที่ดกร้างที่บอ่อที่ทิ้งขยะให้เป็นที่ท่องเที่ยว เลยเมื่อปี2562ก็ได้พัฒนาที่ทั้งหมดเนี่ย1 8ไร่นะครับโดยเฉพาะประเด็จพระคุณหลวงพ่อได้ดำริว่าอยากให้เป็นโคกหนองนานะครับให้มีโคก30มีน้ำ30แล้วก็มีนา30อีก30ก็เป็นที่เกี่ยวกับเป็นสำนักง,งานร้านค้านะครับเลยก็ประเด็จพระคุณก็ ได้ดำเิอีกครั้งนึ่งว่าส่วนที่เป็นโคกเนี่ยให้หาสายพันธุ์ของกล้วยนะครับสายพันธุ์ของกล้วยเนี่ยในศูนย์รักพันกล้วยสุพัรณบุรีเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าสายพันธุ์นะครับโดยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเอามาจากทั่วทั่วประเทศนะทุกภาคนะฮะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ เราทราบเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในค่ะว่าด้านในมีกิจกรรมอะไรให้เราเข้าไปดูกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือคุณพี่ฤชานนนนสมงามหรือว่าพี่โกยนะคะที่วันนี้จะพาเข้าไปดูในสวนอนุรักษ์หันกล้วยใช่เนื้อที่เท่าไหร่คะเนื้อที่ที่ปลูกกล้วยใช่ไหมครับรวมๆแล้วมาสิบสองไร่ 12ไร่ในการปลูกกล้วย,วยมีกี่สายพันธุ์ยังไงบ้างคะณนะตอนนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าประมาณ12 121สายพันธุ์โอ้ใช่ครับด้วยนี่คือกล้วยบ้านเราทั้งหมดเลยหรือว่านำเข้ามาจากที่อื่นด้วย,วยนำเข้าด้วยกล้วยบ้านเราด้วยค่ะ อย่างั้นเดี๋ยวรบกวนให้เป็นไกด์พาเข้าไปด้านในหน่อยนะครับได้ครับจุดแรกที่จะไปคือจุดไหนครับนี่ก็ได้ครับเนี่ยฮะมันก็้ขนนั้นเลยเหรอก็ได้ครับไม่เคยเห็นไหมครับไม่เคยค่ะอันนี้เป็นกล้วยคุณหมิงถ้าชื่อภาษาไทยคือกล้วยดารารัศมีครับค่ะใช่อันนี้เป็นของบ้านเราเหรอคะเป็นของประเทศจีนครับอันนี้ประเทศจีนใช่ ดอกนี้จะติดอยู่อย่างเงี้ยประมาณหกเดือนครับอืมใช่เขามีช่วงเวลาของเขาไหมว่าเขาจะออกช่วงไหนยังไงก็เต็มที่ของพันกล้วยก็ประมาณหกเจดเดือนอะ่ะถึงจะแตกหมดแตกปีครับค่ะกล้ยตั้งท้องครับเขามีเป็นผลไหมทานได้ไหมหรือว่าเป็นแค่ <ผล S 1> ดอกเป็นใช่ครับไม่มนิยมปลูกเป็นประดับประดับเฉยเใช่ครับ,รบอันนี้เขาดูแลยากไหมคะยากไหมก็ไม่ค่อยยากครับแต่ว่า นานพอสมควรกวอย่าติดนะครับอใช่อันนี้เข้ามาปากประตูก็เห็นแล้วนะใ<ช>สิ่งที่เราจะหาชมได้ยาก<ช>อ่ะ๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าพ<ช>ีา่โกยได้ครับซุ้มอันนี้เป็นซุ้มอะไรเอ่ยอันนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นอันชันค่ะจากที่เราได้ฟังทางด้านของท่านประธานสูงกล่าวมาก็คือว่าที่นี่มีการรวบรวมสายพันธุ์กล้วย ใช่ครับเอาไว้หลังจากพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จนตอนนี้กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยใช่ครับปบกติแล้วเวาลานักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะหลังจากล้วยรยสายพันธ<ห>ุ์กล,กล้วยครับกล้วยคือคือกล้วยในประเทศไทยเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วมีทั้งหมด300อกว่าชนิดครับค่ะใช่แต่มันบางสายพันธุ์เนี่ยมันก็เริ่มศูนพันธุ์เริ่มอะไรออกไปราจะให้คุณผู้ชมนี้เห็นนะคะระหว่างที่เราเดินผ่านซุ้ม ตรงนี้ก็จะมีเป็นแหล่งน้าใช่ครับเป็นเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะปลาเป็นจพรรณนะครับปลาสวายปลาดุกปลาดินปลาครับทิมมีมดนะครับเค่แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้าพวกใช่ครับวิสาหกิจชุมชนพวกชาวบ้านอะไรมาขายของค่ะเนื้อที่ขนาดเนี้ยเรามีการแบ่งสัดส่วนในการดูแล จำได้มิคะว่ากล้วยต้นไหนคือสายพันธุ์อะไรเพราะว่ามีเป็นร้อยชนิดอ่ะผมถ้าผมเองอ่ะพอจำได้ทั้งหมดพอจำได้นะบอกว่าพอจำได้นะใช่แล้วจะมีใครบ้างที่จำได้ทั้งหมดเนี่ยหรือว่าการติดป้ายไว้เมื่อมีติดป้ายด้วยครับแล้วก็มีสายพันธุ์ที่ไม่ติดป้ายครับค่ะแล้วสายพันธ์ไหนหายากสุดอ่ะคะหายากสุดตอนนี้นะครับที่เอาเป็นรักยากเลยก็สายพันธ์สายพันธุ์แท้พวกพวกกล้วยนาคของอภูมิเป็นนาคยักษ์อ่ะครับแล้วพวก ตอนนี้สายดางกํลาลังนิยมกันเลยค่ะดงนั้นเดี๋ยวพาไปดูเนาะอันนี้<ช>เราจะขึ้นไปดูอะไรเอ่ยก็ไปที่แปลงกล้วยครแปลงกล้วยเรานนจะได้ไปดูใช่ไหมที่หายากสุดใช่ครับอ่าเดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนนะคะไปค่ะ เราก็อยู่ด้านบนสะพานเนาะค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับพี่โกยสูงอยู่ครับสูงอยู่แต่ว่ารองรับน้ำหนักได้อันนี้เป็นสะพานเขามีชื่อด้วยนะสะพานบอกรักนะให้เราได้ชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้แต่หนูเห็นว่าด้านหลังเราเนี่ยมีเป็นดงกล้วยแล้วก็มีเป็นเรือตรงนี้นะักท่องเที่ยวเขาจะมีกิจกรรมยังไงบ้างก็มาพายเรือครับใช่ส่วนัหดันเย็นนะจะมีคนพายเรือเยอะอยู่ครับทุกวันนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ เส้นทางยังไงบ้างก็วนไปรอบแปลงกล้วยครับผมแล้วตามที่ข้างๆคือตรงนี้เป็นดงที่เป็นนกกระจาบสีทองนะครับมาอยู่ที่นี่เยอะมากครับอ๋อก็คือนอกเหนือจากจะได้ชมพันกล้วยแปลกๆแล้วก็้อาหารปลาใช่ชมนกด้วยใช่ครับปกติแล้วเขาจะช่วงไหนคะช่วงเช้าช่วงเย็นเย็นครับส่วนใหญ่คนมาเย็นที่นี่จะมาท่องเที่ยวกันตอนเย็นๆแล้วก็ถ้าเรามองไปทางด้านนู้นก็จะเห็นอนุน คไรวัดป่าเลไรนะคะตอนนี้เราอยู่ด้านหลังวัดป่าเลไรถ้าเกิดมาไม่ถูกจับพิกัดมาตรงวัดป่าเลยถางได้นะคะศูนย์อนุรักษ์พันุ์กล้วยอยู่ตรงไหนนะคะมาดูได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกล้วยกันดีกว่าค่ะเพราะว่ากล้วยเนี่ยนะต้นมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมพี่โฟมันจะมีความแตกต่างเท้ายแ,แยกกันยังไงแล้วเนี่ยใบยก้านกราบใบก้านกราบผลปีผลปีใช่ต่างกันถ้าเกิดมองไอเดีย ถ้ามองดีๆเนี่ยมองไปพื้น๊บเนี่ยก็พัเนเดียวมันหมดแล้ว <c oughs> แหละเดี๋ยวพาไปดูค่ะ อยู่กับต้นกล้วยที่หายากมากใช่ไหมพะพี่โกยคือมันที่หายากเพราะมันเป็นนาคยักษ์นาคยักษ์ใช่ทองคาภูมินาคยักษ์จะเป็นสายพันธ์แท้สายพันธ์แท้ที่ทองคาภูมิโดยเฉพาะเลยค่ะแต่ตอนนี้มันมาอยู่สุพรรณแล้วก็ที่ผมไปเอาครับติดฝนอยู่สามวันะก็จะออกจากป่าโอ้นั่นแหละทเดียนี้ยากอันนี้เขาไซส์เขานี่คือถ้ามันยุ่นคือถ้าเกิดอยู่ในป่าจริงอ่ะมันจะใหญ่กว่านี้ครับผมค่ะใช่ แล้วก็พอดีมาปลูกที่นี่มันสภาพภูมิอากาศดินฟ้าอากาศมันต่างกันหมดครับมีผลมีปัจจัยทางนั้นครับชก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์แท้มาจากแหล่งแต่ว่าพอมันมาปลูกในแต่ละพื้นที่ต่างกันใช่แล้วก็จะเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าอย่างที่พี่กวดบอกว่าในนี้มีเป็นร้อยสายพันธุ์แต่ว่าไม่ได้ปลูกเยอะใช่ครับปลูกประมาณก็ยางอย่างอะกอครับใช่ยางอะกอเป็นลักลคือถ้าเห็นเห็นปีนี้มันจะเห็นช้ดมันจะเป็นสีหน้ากับครับค่ะอยู่ทางนี้ครับ จะออกมาแบบนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เดินมาดูทางนี้เห็นไหมครับต้นบนจะเป็นสีสีหน้าใช่อ่ะอันนี้หนึ่งชนิดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะคะดามินโด้เครับดามินโดไปตามมาค่ะผมเรียกตานีดำหรือว่าตานีดำใช่ไหมคะอันนี้คือตานีดำใช่ครับโหต้นใหญ่มากเลยอะอันนี้อายุประมาณเท่าไรได้คะ อันนี้ผมเอาจากแม่โจมาอันนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งใช่เีสวงหากล้วยเนี่ยไกลสุดเนี่ยที่ไหนก็ไปสุดทูวประเทศนะครับไปสุดของแท้จะทุกจังหวัดใช่ครับเมื่อไปเอากล้วยสายพันธุ์แท้ครับสายพันธุ์แท้มาปลูกในพื้นที่เพราะว่าอย่างอย่างกล้วยนาคต้นนั้นนะครับนี่มรแล้วพี่ถาหันดูกล้วยนาคข้างๆเี่มันจะเตี้ยเพราะพลพันธุกรรมที่เขามาแปลงแปลงแล้วเนี่ยให้เป็นสายพันธุ์เตี้ยไปเป็นพวกนาคคอมนาคสายลำพึ่งอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่ที่หายากนะคะใช่นอหนึ่งลักมื่นครับต้นเนี่ยหู้ย่างมากการซื้อขายครับแต่อันนี้ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายครับไม่ได้ขายนะปลูกไว้เพื่อการอนุรักษ์นะคะย้ำด้ชมอนุรักษ์นะห้ามรักใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูอะไรนะนกกล้วยน้ำว้าค่อมดังครับกล้วยน้ำว้าค่อมดังกำลังได้รับความนิยมได้อะไรดังๆเนี่ย เดินมานี่ก็จะมีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์นะคะใช่ทีนี้หนูสงสัยนิดหนึ่งในส่วนของการปลูกกล้วยที่เนี่ยมันมีเยอะมากผลผลิตที่ออกมาเนี่ยเรานําไปไหนอะคะส่วนมากก็จะให้คนที่มาเที่ยวได้กินกันนะครับได้ทานแล้วก็เก็บไว้ให้คนที่มาได้เห็นว่าสายพันธุ์เนี้ยรูปร่างของผลกล้วยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็คือเข้ามาในนี้คือนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาได้เองอิสระอิสระครับแล้วก็หยิบทานได้เลยใช่ับสุงกลกินได้ครับ<ๆ> ไม่ไม่มีข้อห้ามใดใดทั้งสิ้นไม่ไม่มีครับก็คือทานได้เลยอยากทานชนิดไหนอยากลองดูแบบไหนก็ได้แล้วโอ้ยนี่ไม่ต้องแล้ววันนี้มันยาวขนาดนี้คือเราไม่ได้ตัดปีครับนี่กล้วยอะไรอ่ะอันนี้เป็นน้ำว้าพันราชินีครับน้ำว้าราชนีหูยาวมากนี่มันจะสูงกว่าหนุ่ย้วเนี่ยคือตมปกติีอ่ะคนทั่วไปเขาตัดตัดแล้วเพื่อให้ลูกใหญ่ค่ะแต่อันนี้คือเราป้อยโชว์ครับคือการรักษากล้วยครับถ้าอยากให้กล้วยผลใหญ่เนี่ย ก็ต้องตัดปีที่มันขนาดตัดปีพอมาแล้วตัดเลยค่ะแล้วก็รอบต้นนะครับที่เป็นนอที่ขึ้นมาที่แทงขึ้นมาครับเขาจะเลือไว้แค่ต้นเดียวและตัดต้นตื่นออกหมดค่ะเพื่อเลี้ยงให้ผลกล้วยใหญ่ใช่ครับการปลูกกล้วยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องกล้วยนะไม่กล้วยครับต้องก็ต้องดูแลเนาะอย่างที่เนี้ยมันก็เป็นในนี่ครับเป็นบ่อขยะเนี่ยดินเสียใช่ผมส่งเขาแล็บตลอดแทบทุกเดือนนะครับค่ะทําไมพี่โกยถึง มีความรู้หรือว่าชอบเรื่องของกล้วยทําไมถึงที่จะศึกษาตรงนี้เป็นพิเศษอะคะก็คือท่านตอนแรกเมื่อก่อนนะทางเนี้ยทำเป็นงานวิจัยของท่านพระครูวทำค่ะท่านพระครูเรียนด็อกเตอร์ค่ะแล้วก็ทําวิจัยเรื่องเกี่ยวกับกล้วยค่ะแต่ท่านก็ให้ผมมาช่วยแต่ผมไม่ได้จบเกษตรนะผมเรียนนรัตศาสตร์แต่ก็มาทำเกษตรมันไปกันคนละทางใช่ครับทำเปันคนละทางนะใช่ครับแต่ก็มาทําเรื่องกล้วยแต่เราจะเห็นนะคะคุณผู้ชมระหว่างที่เราเดินชม พันกล้วยต่างๆแล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตาครับเป็นแลนด์มาร์คให้ได้ถ่ายภาพเดี๋ยวมา <ไร S 1> ดูน้ำหวาคข้อมด่างครับอันนี้เป็นน้ำาวาคข้อมด่างครับอันนี้คือน้ำาวาค้อมด่างเรา<ช>ดูอย่างไรนี่ครับดูง่ายคือดูใบดูใบยอย่างเดียวเลยการที่เขาเป็นด่างเนี่ยค่ะมันเป็นสายพันธุ์ของเขาหรือว่ามันเกิดจากอย่างไรคะถ้าเริ่มแรกของกล้วยด่างก็คือเกิดจากการผิดเขาเรียกอะไร พีดทางพันธุกรรมอะครับใช่ทําให้เกิดดังมันคือคำพูดง่ายคือกล้วยไม่สมบูรณ์แต่มันกลับมีราคาใช่และได้รับความนิยมใช่ครับมันได้รับความนิยมแบบนี้มาน,นานหรือยังคะในการเป็นอะไรดังๆแบบเนี้ยท่าทากล้วยนะครับท้าทกล้วยก็จู่ช่วงปีนี้เองครับที่กระแสมาแรงมากครับยังรางวัาเข้มด่างเนี้ยพีคสุดๆเลยตอนช่วงนี้ไม่ไม่ครับก็สามสี่แสนสภาพสวยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่น สภาพแบบว่าพอประมาณนะครับแล้วอย่างนี้่งอย่างนี้ต้นแม่ครับต้นแม่นี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ถ้าคุณถ้าคุณยกยกยก,ยกกอนะครับยกต้นแม่เนี่ยก็เคยยังขุดนอนในกอน,นี้ไปเนี่ยมีคนมาซื้อไปสามแสนแต่ว่ามันมีนอกเยอะเห็นไหมครับอันนี้เขาขุดนอไปเขาคุ้มแล้วครับมีไว้เพื่อศึกษานะคะคุณผู้ชม เราดูจากบาด้านบนนี้คือด่างชัดเจนมากคออาือยังยังไงดูกล้วยด่างครับเพียต้องดูจากการเห็นหมาครับอ๋ออะมาดูใกล้ๆคือต้องมาดูนกันมันมันจะ,ม,นจะมันจะลายตั้งแต่โคนขึ้นมาเลยค่ะมันเป็นเส้นขวางไหมครับแล้วเราเขาจะจะเห็นตั้งแต่เล็กๆเ,เลยไหม, <S <S ไหมเห็นเล็กๆครับคือด่างนี่คือต้องดูเล็กๆก็คือเห็นแน่นอนเห็นครับอย่างน้อยเนี้ยสักสี่ห้าเดือนเนี้ยเห็นชัดแล้วครับ ไม่ใช่ว่าอ่อนๆแล้วสีเทียนนะไม่ครับมันมีกุวลาบางพันธุ์ที่คือว่าที่ออกมมันเป็นใบมันลายมันก็มีครับแต่ว่าต้นไม่ลายค่ะถ้าด่างคือต้องดูตั้งแต่เส้นดูตั้งแต่เส้นของต้นเลยเส้นก้ยใช่ครับเส้นเลยขึ้นมานี่แ้วมนจากขึ้นมาที่ก้านใช่ดูก้านเนี่ยครับขึ้นไปแล้วก็เป็นใบใช่ครับถ้าเห็นตรงนี้นะคะที่อ้อยืนเนี่ยจะบอกว่าใบสวยมากอันนั้นสวยครับใช่ใบมากใบข้างบนด่างสวยมากคราวนี้อันเนี้ยผมปลูกในกลางแดดจัดค่ะใช่ มันก็จะไม่เห็นด่างเ่าเลยแต่ถ้าเลี่นยนใบใม้ครับถ้าพี่มามงมพี่มาถ่ายมุมเนี้มันจะเห็นอยู่นะครับค่ะมันจะเห็นด่างชัดเลยเวลาที่นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาอย่างเงี้ยคะ่ะนอกจากที่เขาจะเดินชมเองชิมผลกล้วยเองถ้าอยากเขาอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกล้วยการดูแลพันธุ์กล้วยเนี่ยเราเราสามารถให้คําแนะนำเ,เนื่องเลยคือมีเพศอยู่ครับเพศของศูนพันธุน์กล้วยสุพรรณบุรีแล้วก็ผมจะติดเบอร์ไว,ไว้ตามมุมเบอร์โมครับอยู่ตามโอทอปอยู่ตาม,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 ม สถานที่ตั้งครับจะเป็นจุดๆนะครับมีเบอร์ผมอยู่ใช่ท้กอยาก็จะโทร e ถามโดยตรงมากกว่าค่ะก็คืออยากได้ข้อมูลเกี่ยกวกับเรื่องของกล้วยนะคะก<ช>็สามารถโทรถามพี่โกยได้เดี๋ยวเราให้ชมภาพบรรยากาศโดยรวมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดเป็นคุณช้างครับาราคุณช้างจะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรจะพาไปชมค่ะ ตอนนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะพี่โกยทีค่ความสําคัญอย่าอะไรบ้างคัตอนนี้เป็นสลาคุณช้างครับผมคุณช้างคือเป็นหนึ่งในวรรณคดีคุณช้างคุณแผนนะครับผม<ฆ>ใช่คุณช้างก็เกี่ยว,วกับการขอขอเงินขอทองไงครับการงาน<ฆ>คนตอนนี้คนก็เมากล้าว่ากันเยอะมากครับแล้วทำไมถึงอยู่ในพื้นที่ของศูนย์อนุรักษ์อ่าคือองค์นี้นะครับสมัยก้อนนะอยู่ที่บ้านคุณช้างในะวัดป่ดาเรไลอะครับ<ฆ>แล้วแต่ไม่ใช่องค์เดิมที่สมัยอดีตเจ้าวาดโรซ่านนะองค์นี้คือเป็น บ้านของร้านอาหารเขาเอามาเอามามอบให้วัดเพราะว่าที่บ้านเขาเกินเรื่องครับเหมือนไปอยู่บ้านเขาแล้วมีสิ่งไม่ดีอ่ะครับก็เลยเอามามามอบให้วัดใช่หลวงพ่อก็เลยให้เอามาตั้งไว้ที่นี่ใช่ก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่เวลานักท่องเที่ยวมาก็จะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆเให้เกิดโชคเงี้ตอนนี้มากัน ่วงก้อนไปหอยออกครับคนแน่นนะครับค่ะก็สามารถมากันได้นะคะคนอกเหนือจากตรงนี้เรามีจุดอื่นอีกไหมคะก็มีสถาน,นีพวกท่าเรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินชมนั่งกินอาหารโซนร้านอาหารล้วก็แฟกก็อยู่ข้างนอกรอบนอกที่เราเข้ามาอยู่โซนนั้นทั้งหมดจะเป็นของกินนะครับค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกผู้ชมได้ชมบรรยากาศโดยรวมของทั้งหมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันค่ะว่าถ้าหาจะมาที่นี่สามารถติดต่อได้อย่างไรบ้างคะ่ะได้ครับ มองวิวด้านหลังได้อย่างกว้างขใา่อันนี้สวยมากแล้วก็บรรยากาศที่เราถ่ายทำตอนนี้ก็เยนสบายๆนะคะทีนี้ถ้ารัาท่องเที่ยวจะมาที่นี่เปิดยังไงบ้างคะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับถึงเวลาประมาณสองทุ่มโป<ช>ิดมื่อไเนี่ยใช่ครับ พราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาตอนเย็นช่วงเย็นครับถึงสองทุ่มนะคะสามารถมาชมบรรยากาศได้กิจกรรมที่เขามาแล้วก็เขาจะสามารถได้ทํามีอะไรบ้างก็มีพายเรือ้ย่างเช่งช่วงไม่มีโควิดก็เสาร์ทิตมีเตาบ้านทางน้าค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์ทิตก็จะมีการเมืดนตรีครับที่เป็นเฟรปินของเมืองสุพรรณนะครับตอนนี้สุพรรณบุรีกำลังดันให้เป็นเมืองดนตรีของสุพรรณบุรีอยู่ค่ะใช่เสารอาทิตย์ใช่ให้ผ่านพ้นช่วงโควิดไปสักนิดหนึ่งนะคะก็จะกลับมาเป็นบรรยากาศ เก่าๆนะคะแล้วก็ตลอดสองข้างทางที่เราเดินผ่านมาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารเช่ร้านอาหารที่ร้านกาแฟจำหน่ายสินค้าด้วยมีของฝากของที่ระลึกด้วยไหมคะมีครับผมก็พวกเกี่ยวกับพวกใหญ่กล้วยเนี่ยครับแล้วก็มีพวกหมอนตุกตาธรรมดาเลยครับประมาณนั้นก็คือมาเที่ยวแล้วมากินมาชิมมาช็อปของมับไปได้เลยนะคะเรามีข้อมูลในการติดตามไหมคะติดตามได้ที่เพจหรือเบอร์โทรศัพท์ยังไงบ้างเพจคือ เฟซบุ๊กครับศูนย์อนุรักษ์พันกุ้ยจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับค่ะใช่เบอร์โทรศัพท์ก็0ูนย์แครับสี่หนึ่งสี่สามสองหกสี่ครับค่ะ,คะวันนี้ขอบคุณพี่โกยนะคะที่พาไปดู <c oughs> หลายๆจุดในพื้นที่นะคะคขอบคุณมากคะ่ะขอบคุณครับ คุณผู้ชมสนใจก็มาได้นะคะเมืองสุพรรณินดีต้อนรับอยู่ไม่ไกลค่ะมาท่องเที่ยวแล้วจะมาสัมผัสบรรยากาศความสุขได้ที่นี่นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้าจะนำสถานที่ดีๆแบบนี้มาฝากอย่างแน่นอนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสสวััดีครบ